ไปเลยค่ะ นี่เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ นอนแพค่ะ วันนี้นอนแพค่ะ นี่ห้องเรา นี่ค่ะ เป็นไงคะ ว้าว เปิดไฟเลยค่ะ พ่อคะ เสียบไฟเลยค่ะ ว้าว น่าพักจังเลย นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นอะไรนะปู่ ข้างในเป็นอะไรอะ เป็นฝาไม้ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ
มีที่เสียบไหม
มีค่ะ ค่ะ นี่เป็นห้องน้ำ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ บนแพนะคะนี่ นี่คือห้องน้ำค่ะ มีน้ำอุ่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไม้หมดเลยค่ะ นี่เป็นห้องน้ำ และนี่เป็นระเบียงที่เราจะออกไป นี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงปู่ <laughs> ตรงปกไหม ตรงปกไหม นี่ค่ะ ล่องแพเปียกเลยค่ะ เรานอนที่นี่ค่ะวันนี้ ตอนเย็นเราก็กินข้าวตรงนี้ แล้วก็มานั่งหย่อนขาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว พักผ่อนหย่อนใจค่ะ ค่ะ นี่คือที่พักของเรา ตอนเย็นมาเจอกันใหม่นะคะ